นะครับก็ สำหรับเมืองนี้นะเพื่อนๆเป็นเมืองของคุณลูกอมทอฟฟี่นะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นเมืองนี้ดีเมืองแรกหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่นะ หรือสองไม่มั่นใจน่าจะเป็นเมืองแรกนะครับโดยขอชื่นชมนะครับโดยวิธีการนำไกด์ Holy Berry เนาะจากเพจไปพัฒนาต่อยอดออกมาเป็น Holy Berry หนึ่งฝั่งแล้วก็ปราสาทผีสิงหนึ่งฝั่งนะครับเชื่อมต่อกันในรูปแบบตัวเองได้อย่างน่าสนใจน่าสนใจยังไงมาดูกันเนาะบริเวณทางซ้ายเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆสังเกต detail งานเขานะครับ ไกด์ของเพจเนี่ยมันจะมีความ ถ้าเกิดใครดูไกด์ Holy Page เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นลักษณะ มันจะดูมีความชัด เออแต่ว่าของคุณลูกอมทอฟฟี่มันจะดูมีความเอามาต่อยอดในรูปแบบตัวเองที่ดูมีความสนุกโดยการเล่นความลื่นไหลของอาคารแล้วก็เอาน้ำเข้ามาเล่นเพิ่มเติมในลักษณะของทางเดินสีแดงที่ดูซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเออตัวสะพานที่ มีจังหวะในการเล่นที่ที่ไม่ตรงกันแต่ว่าดูเป็นเส้นดูเป็นจังหวะที่เหลือบกันนะครับบริเวณนี้ก็เหลือบกันเนาะแล้วก็เล่นกับพื้นแดงที่มีจังหวะซิกแซกเออมันดูสนุกมากขึ้นเนาะ หลังจากนั้นเนาะมาชนอ่าตัว น้ำพุบริเวณตรงกลางนะครับแล้วก็เชื่อมไปสู่บริเวณ ปราสาทผีสิงนะครับบริเวณน้ำพุก็จะมีตัว ตัวของเล่นนางฟ้าทะเลร่วมด้วยเนาะเออแล้วก็ตัวปราสาทผีสิง หลังจากที่พื้นแดงมันเปลี่ยนมาในในโซนของปราสาทผีสิงแล้วเนี่ยเขาเอาตัวพ็อป ความเป็นผีสิงพื้นดำนะครับ รวมถึงของเล่นเนาะมาเล่นร่วมด้วยกับปราสาทผีสิงเนาะเออจำได้ไหมว่า Holy Berry อ่ะผมจะเอาตัวพ็อปที่เป็นสตรอเบอรี่นะครับไปเล่นกับบริเวณ Holy Berry ค่อนข้างเยอะแต่เขาเลือกที่จะเอาตัวพ็อปสตรอเบอรี่มาเล่นกับตัวปราสาทผีสิงแทน ผมว่ามันก็เป็นการผสมผสานแล้วก็เป็นการเบรกปราสาทผีสิงโดยเฉพาะการนำเอาพื้นดำมาเล่นได้ค่อนข้างดีนะมันมีความรู้สึกเป็นแดงดำแล้วก็เขียวเข้มงานก็จะออกมาเป็นลักษณะของคนของของ feel ผีสิงที่ ที่ดูก็รู้ว่าคนทำมีความกล้าเล่นพอสมควรเออใช้ได้นะผมว่างานของคุณลูกอมทอฟฟี่เป็นงานที่ ที่ มีความกล้าเล่นแล้วก็มีมีความกล้าที่จะตัดสินใจในการเลือกที่จะใช้พื้นที่เขาไม่ค่อยเล่นกันอะมาเล่นค่อนข้างดีเนาะโซนอื่นเป็นยังไงครับผมโซนอื่นนะครับโซนแรกอ่าตัว Tropical Soda ที่ที่ผสมกับบอลลูนเนาะเออเอาบอลลูนกับหอนาฬิกามาเป็นประธานแล้วก็จัดองค์ประกอบร่วมกับตัวอาคารโรงงานที่เข้ากับโซนนะครับ สีดูกลมกลืนอาคารคุกกี้ดูจัดแบบตรงไปตรงมาไม่ได้เล่นท่ายากเยอะนะครับ จัดพ็อปกำลังดีนะครับไม่ใช่แบบเรื่องราวจ๋าแต่ก็มีความเป็นธรรมชาติดูเป็น tropical soda ที่กำลังดีและผมชอบนิดนึงมันทำให้ผม มันทำให้ผมคิดถึง ต่างจังหวัดเออบ้านผมนี่แหละเอาง่ายๆเลย อ่าผมไม่ค่อยมักจะไม่ค่อยเห็นใครนำต้นมะพร้าวมาเล่นติดกับตัว กับตัวทางลงท่าเรือเลย สักประมาณสิบคนจะมีสักคนหนึ่งทำแบบนี้เอาง่ายๆ เออพอมันไม่เห็นใครทำอ่ะมันก็เลยเกิดภาพ ภาพที่ใหม่ภาพที่ดูแปลกขึ้นนะครับ อืมเห็นไหม เพื่อนๆเออแล้วมันยังมาเชื่อมโยงกับตัวต้นมะพร้าวต้นใหญ่บริเวณตรงนี้ด้วยเออมันไม่ค่อยเห็นใครทำอ่ะปกติเขาจะทำกันยังไงครับผมเขาจะเป็นท่าเรือมีสะพานมีน้ำมีอะไรอย่างนี้ไปเนาะเออโจรสลัดทุลงทุเรียนอะไรว่าไปแต่ตัวนี้คือเอาต้นมะพร้าวมาติดเลยแล้วก็ปลูกแบบเป็น feel สวนครัว มันมองเป็น feel นั้นน่ะเออแล้วก็ อยู่ติดกับบริเวณโดมอ่าหยดน้ำค้างกล้วยไม้ด้วยแล้วก็มีตัวพ็อปเล็กๆน้อยๆเออมันไม่ใช่ tropical soda ที่เป็น tropical soda จ๋าแต่มันให้บรรยากาศที่มัน มันเป็นดูดูเป็นมิติใหม่ไม่ได้จะป้ายยานะครับแต่ว่ามีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆมันดูเป็นบรรยากาศที่ดู บรรยากาศบ้านยายบ้านย่าเพื่อนๆใครอยู่กรุงเทพใครอยู่ในเมือง เวลาคุณไปตามต่างจังหวัดอะ เวลาคุณไปบ้านย่าบ้านยายเวลาคุณจะไปบ้านสวนอะ มันก็จะเป็น feel นี้แหละนะครับ เออ ฝั่งนี้ทำเป็น tropical soda เนาะนะครับแล้วก็มีซุ้มอ่ามีการเล่นดอกไม้แบบตามทางแล้วก็ใส่อ่า วางสะพานมีน้ำแล้วก็ขึ้นไปที่เหมือนเป็นบังกะโลเล็กๆนะครับสี่หลังจัดลักษณะของอาคารแบบเหลื่อมกันเนาะเอออย่างที่ผมบอกนั้นเพื่อนเวลาจะจัดอาคารแบบตรงไปตรงมาแบบเนี้ยแล้วจัดแบบเหลื่อมกันได้แล้วก็เล่นองค์ประกอบของพื้นที่ให้มันดูซับซ้อนขึ้นอ่ะเออความ อาคารอ่ะมันจะดูลดทอนความเลี่ยนลงแต่กับการถ้าเกิดคุณจัดตัวอาคารแบบตรงเลยแล้วก็ถนนผ่านเลยโดยไม่มีเนื้อหาโดยรอบอ่าด้านหน้าเลยเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้พื้นที่ดูแข็งเนาะเออแต่ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีพื้นที่เยอะกว่าเพื่อนๆด้วยนะครับฉะนั้นก็ลองชั่งน้ำหนักในในเมืองของเพื่อนๆเองดูนะเพราะว่าบริเวณอื่นเขาก็จัดจัดแบบปกตินะครับอืม เห็นไหมเออดูตรงไปตรงมานะครับ อืม อยู่ที่เมืองอยู่ที่พื้นที่ของเราแล้วกันเนาะนะครับ อ่าต่อไปนะครับโซนสวนสนุกนอนด้านบนนะครับเริ่มจากโซนโนมเลยโซนโนมเขาทำเป็นอ่าหมู่บ้านน้องโนมนะครับโดยการนำตัว Kingdom Hearts โนมเนาะแล้วก็อาคารแกะตัว skin skin บ้านเยลลี่สีแดงนะครับแล้วก็จัดเป็นฟาร์มแกะด้วยนะได้ดูน่าสนใจเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโซนโฮลี่เบอร์รี่ตรงนี้เนาะเออเดินข้ามสะพานมาเจอสวนสนุกเจออาคารร้านแยมเออ จัดจัดพื้นที่แบบตรงไปตรงมาแต่ก็แฝงความเป็นเนื้อหาหน้าร้านที่กำลังดีนะครับงานแบบนี้แหละ ไม่ใช่ว่าคนที่ทำแนวเรื่องราวจะต้องทำ คนที่ทำแนว จุดสนใจปังๆผังเมืองจ๋าแบบตรงไปตรงมาแต่ไปเล่นท่ายากในความซับซ้อนหรืออะไรก็ตามเนี่ย สิ่ง ต่างๆไม่ว่าจะเป็น detail เล็กๆน้อยๆหรือการจัดหน้าร้านแบบนี้มันจะต้องอยู่คู่กับการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นสไตล์การตกแต่งไหนก็ตาม จะต้องอยู่คู่กันนะ เอออยากให้เพื่อนๆลองเอาไปต่อยอดนะเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตหน้าร้านเขามันดูมีมิติมากกว่าการตกแต่งแบบปกตินี่ก็คือพื้นที่ผ่านหน้าร้านหนึ่งหนึ่งบล็อกเหมือนกันแต่เขาสามารถเอาอะไรมาแต่งได้มากกว่าถนนเส้นเดียวที่วิ่งผ่านแล้วจบเข้าใจอารมณ์ปะ ทำไมผมถึงบอกเพื่อนๆว่าลองไปพัฒนาหน้าร้านเพิ่มเติมดูเออมันยังจัดต่อได้อีกทำไมถึงมีคำพูดแบบนี้บ่อยๆ ก็เพราะว่ามันสามารถจัดต่อได้อีกจริงๆอืม มันสามารถจัดต่อได้อีกจริงๆถ้ามองบริเวณนี้อ่ะเราก็จะสามารถมองได้ว่ามันคือถนนเส้นหนึ่งที่วิ่งผ่านหน้าอาคารแกะ เป็นตัว L เออแต่เขาเปลี่ยนบริเวณนี้ให้เป็นพื้นที่ที่เข้ากับตัวลูกแกะที่อยู่ในฟาร์มแล้วก็ตัวแกะสีฟ้าที่อยู่ด้านนอก เออแล้วก็จัดบรรยากาศให้เป็นตัวตัวพ็อปถ้วยเออ ไม่ต้องปฏิเสธว่ามันไม่สามารถทำได้ถ้าเพื่อนคนอื่นทำได้ทุกคนทำได้พวกคุณเชื่อผมทุกคนทำได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าพวกคุณจะเข้าใจในในสิ่งที่ผมจะสื่อดีพอหรือเปล่าแค่นั้นเองว่า หนึ่งหนึ่งเส้นถนนที่ผ่านหน้าร้านก็สามารถจัดเนื้อหาอะไรก็ตามได้เหมือนกันนะครับ อืม หลังจากนั้นเนาะพออ่าถึงบริเวณเกาะกลางตรงนี้นะครับ ยิงเข้ามาสองเนี่ยตรงนี้เป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจนะครับบริเวณโฮลี่เบอรี่ทางซ้ายกับบริเวณพื้นที่ของตัวปราสาททางขวามีสะพานเนี่ยที่วิ่ง มาชนกันบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ น่าสนใจมากนะครับ คือนำผังของของไกด์มาต่อยอดแล้วต่อยอดออกมาได้แบบเป็นรูปแบบตัวเองและสมบูรณ์แบบกว่าไกด์อีกประมาณ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นงานที่แบบ งานที่ค่อนข้าง คิดคิดไปไกลกว่าไกด์เยอะอ่ะเออแล้วก็ จัดองค์ประกอบออกมาได้ซับซ้อนแล้วก็สนุกมากนะครับดูสิเพื่อนๆดูสะพานตรงนี้นะดูทางเชื่อมที่มาประ, ประจบกันตรงนี้นะเออแล้วก็ขึ้นมาเป็นโซนสวนสนุกตรงนี้นะมันทำให้พื้นที่ดู ดู สนุกอะเพื่อนๆที่ดูเมืองนี้ดีในคลิปนี้เพื่อนๆจะต้องได้อะไรนะครับเออ มีพื้นที่นั่งเล่น เออพอมาชนปุ๊บเนาะมีพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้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 เจอบ้านคุกกี้เนาะแล้วก็เจอพื้นที่ของน้องหมีเจออาคารอาคารขายเค้กนะครับอาคารขายแหวนแล้วก็มีพื้นที่แบบซิกแซกนะครับเป็นทางที่เชื่อมมาสวนสนุกในด้านหลังของน้องหมีนะครับซึ่งก็คือโซนเดียวอยู่ในองค์ประกอบของโซนเดียวของสวนสนุกแหละแต่ว่าเขาแบ่งพื้นที่ด้านหลังน้องหมีเป็นสวนสนุกแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นโซนร้านค้าแล้วก็บาร์คุกกี้แล้วก็มีซอยจัดบรรยากาศได้ดูอบอุ่นดูเป็น feel ญี่ปุ่นดูมีความเป็นแบบ ตรอกซอกซอยที่มีความเล่นท่ายากดูมีทีมี detail งานที่ดีแล้วไม่ซับซ้อนจนเกินไปอ่ะเข้าใจอารมณ์ไหมดูย่อยง่าย detail งานเยอะ แต่ไม่ซับซ้อนเลยเข้าใจง่ายดูแล้วก็ มันดูชัดอ่ะมัน ตรงไปตรงมาแต่ซับซ้อนแล้วก็เข้าใจง่ายเอออันนี้ก็เป็นสวนสนุกเลยจบๆนะครับ อืม กำลังดีนะครับองค์ประกอบกำลังดีด้วยเนาะจากนั้นเนาะเข้ามาในโซนก่อนที่จะถึงโซน snow นะครับก็มีริมทางนะครับเป็นตัว คุกกี้ริงนะครับเพื่อนๆเออที่ดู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 พื้นตรงนี้บ้าบอนะเอาเอาดีๆพื้นตรงเนี้ยนะครับ วิ่งถนนมาจากสวนสนุกด้านบนเนาะเออทางขวาเลี้ยวไปบริเวณ snow ทางซ้ายเนี่ย ซิกแซกนิดนึงว่ะคือจะมีน้ำก็คือใจอยากมีน้ำขอหน่อยซิกแซกนิดนึงนะครับแล้วก็วิ่งลงมา อ่าบริเวณของเล่นนางฟ้าทะเลอีกนะครับดูเป็นงานเสน่ห์ที่น่าสนใจมากนะครับตึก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 เนี่ยเนาะ แล้วก็มาชนโซน snow กำลังดีนะครับกำลังดีเลยเออแล้วก็คุกกี้ริงที่สลับกับตัวพ็อปกระถางน่าสนใจเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ไปชนโซน snow นะครับตรงนี้เออจัดองค์ประกอบมากำลังดีไม่มากไม่น้อย พื้น snow ไม่ได้ฉ่ำจัดกำลังพอดิบพอดีนะครับใครที่มีพื้นที่ในการจัด snow น้อยจัดประมาณนี้ได้เลยครับผมไม่ต้องเยอะเนาะเออจากนั้นก็มาชนโซนน้องต๊อกนะครับจัดกำลังดีอีกแล้วไม่เยอะไม่มากไม่น้อยอยากคือสำหรับเพื่อนๆที่แบบ คือด้วยความที่ว่าโซนในธีมหลายๆธีมมันเข้ามาเยอะอะเพื่อนๆการที่โซนเราแต่ละโซนในเมืองเนี่ยอยากจะขอมีบ้างสักนิดนึงตรงนู้นนิดนึงตรงนั้นนิดนึงเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับเออไม่ต้องจัดเต็มไปซะทุกอย่างก็ได้เนาะเออหลังจากนั้นก็มาโซนบาร์โซนบาร์เขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับเออโดยผ่านตัวอาคารไม้นิดนึงนะที่เข้ากับตัวโซนน้องต๊อกเนาะเออแล้วก็เดินมาส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของโซนบาร์เบียร์นะครับจัดเล็กๆน่ารักนะครับโดยเอาตัว Kingdom Pass ขวดนะครับตัว บาร์สปาร์กิ้ง อาคารเบียร์แล้วก็จัดองค์ประกอบของอาคารหน้าความเป็นหน้าร้านน่ะเพื่อนๆประมาณนี้ไม่เยอะกำลังดีน่ารักมีเนื้อหาแบบจบ ถามว่าจบไหม จบ ไม่เว่นเบอร์แล้วก็จบเลยนะครับ จบคือสวยนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดินต่อมานะครับมาบริเวณขององค์ประกอบของอาคารลาเต้เล่นของเล่นลาเต้อยู่บริเวณตรงกลางจัดองค์ประกอบได้น่าสนใจนะครับเออแล้วจากนั้นก็มีตัวอาคารเอสเปรสโซ่อ่ะของเล่นเอสเปรสโซ่กับน้ำหมึกตรงนี้ด้วยอ่ะกำลังดีเนาะเออน้ำหมึกบารากุ <laughs> นะครับเออที่เป็นองค์ประกอบกำลังดีมีที่นั่งเล่นเนาะเออที่นั่งกินนะครับกำลังดี จากนั้นนะครับเดินเข้ามาบริเวณ Tropical Soda นะครับที่ก็ไม่รู้ว่าเดินเข้ามายังไงหาก่อนนะครับจะมาโป๊ตอนสุดท้ายไม่ได้นะ ยิงเนื้อหามาตั้งนานแล้วเนี่ย เดินเข้ามายังไงก่อน ซอยตันว่ะ อ่าเหมือนจะเดินเข้ามาได้แต่ไม่ได้นะครับซึ่งให้ตีความไปเป็นว่าเขาเข้ากับมาจากทางนี้อ่ะจบแบบนี้จบไหมจบ งานนี้เกือบจบแล้วนะครับนี่แก้สถานการณ์ให้ทันนะ การที่จะเข้าไป Tropical Soda ของเขาได้เนาะเออก็คือต้องเดินเชื่อมมาอ่าตั้งแต่บริเวณพื้นแดงตรงปราสาทผีสิงโซนนี้นะครับเข้ามาปุ๊บคุณจะเจอกับอาคารขวานเจอกับตัวปราสาทผีสิงม่วงนะครับที่จัดออกมากำลังดีใช้พื้นใหม่ด้วยสีม่วงน่าสนใจเนาะแล้วจากนั้นเนาะเขาก็ เดินมาสู่โซนที่เป็น ที่เป็น Tropical Soda ก่อนนะครับเข้าไป Tropical Soda ก่อนนะเพื่อนๆเออเข้าไป Tropical Soda ปุ๊บนะครับก็มาเจอรีสอร์ทเล็กๆนะครับมีสะพานวิ่งเข้าไปสู่ตัวบังกะโลมีของเล่นคุกกี้นะครับที่สื่อของความสื่อถึงความเป็น Tropical Soda อ๋อตรงนี้เขาตั้งใจจะบล็อกทางเลยเพื่อนๆนะครับไม่ผิดนะครับผมไม่ต้องเดิน flow แต่คุกกี้สามารถเดินออกได้ก็พอแบบนี้กำลังดีเพราะว่าเมืองแต่ละคนน่ะมัน ก็ใช่ว่าจะจัดกันพอใช่ไหมฉะนั้นเราจัดให้เป็นโซนแต่คุกกี้อย่าไปขังเขาก็พอแล้วครับผมเนาะอ่าจากนั้นเนาะเขาเดินเข้ามาในโซนที่เป็นเพียววานิลาสถานพยาบาลนะครับโดยผ่านพื้นที่ทางด้านหลังสถานพยาบาลนี้นะครับแล้วก็เดินเข้ามาข้างๆนิดนึงนะครับอืมเข้ามาบริเวณอ่าร้านนมจริงๆร้านนมตรงนี้เพิ่มองค์ประกอบของตัวโต๊ะตัวเก้าอี้ตัวพ็อปหน้าร้านได้อีกแต่ว่าผมเลือกที่จะทำเมืองนี้ดีต่อเพราะนี้ดีไปเลยเพราะว่าคิดว่าอ่าน่าจะ final ได้แล้วนะครับน่าจะจบได้แล้วเพราะว่าให้แนะนำค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับก็กำลังดีจัดองค์ประกอบเหมือนเป็น อ่าตัวอาคารบ้านคุกกี้เพียววานิลานะครับที่เอาซุ้มมาต่อกันแล้วก็เหมือนเป็น feel แบบเครื่องบินเนาะนะครับ เตรียม landing เพื่อนๆนะครับ ดีนะครับโซนน่าสนใจเนาะ สุดท้ายเนาะสำหรับเมืองของคุณลูกอมทอฟฟี่เนี่ยจัดพื้นที่ออกมาเป็นโซนที่มีความกลมกลืนกันดีนะครับ และที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คืออ่าการต่อยอดงานจากไกด์ของเพจที่ทำออกมาโดยลืมภาพงานของเพจไปแบบ ไปเลยนะครับทำออกมาในรูปแบบของตัวเองที่ค่อนข้างดีเผลอๆไม่ใช่ไกด์เพจหรอกเนี่ยเผลอๆเขาทำออกมาของเขาเองด้วยซ้ำเนาะขอบคุณคุณลูกอมทอฟฟี่นะครับที่เอาเมืองมาให้รับชมครับผมนะครับขอบคุณมากครับผม